ต็อกว่างถามแอดมินได้เลยนะคะเดี๋ยวแอดมินแนะนำให้ว่ารายการไหนที่พร้อมส่งบ้างนะจ๊ะงานเดทมาแรงจริงช่วงนี้ลูกค้าสไตล์สาวแบบคาเฟ่สไตล์สาวน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยนะคะนี่
บัง
พร้อมหรือยังมาแล้วนี่ LW21 กางเกงลูกฟูกแฟชั่นเวียดนามจะบอกว่าวิเปิดกับตะวันไปวันนั้นกรี๊ดฉ่ำเลยสวยมากนะคะจะบอกว่างานป้ายแพนด้าผ้ามาใหม่มากลูกค้างานลูกฟูกอะ luxury สุดนี่
อุ้ย
เริ่มหรือยังอุ้ยอันนี้สายฝอมีความแบบขาแบบฝอๆหน่อยนะคะ
สีขาวตัวนี้น่ารักมากและดูแต่งเอวแบบแฟชั่นมาเลยลูกค้าขาคาร์ดิแกนคาร์ดิแกนพี่มีดูป้ายไหนไว้ไหมมันมีหลายป้ายอยู่นะที่ยังว่างอยู่
ว้าย อุ้ย สวยอะ นี่ คาร์ดิแกน อุ้ยกลิ่นแบบกลิ่นไม่หอมอะลูกค้า
แพนด้าก็ยังว่างนะลูกค้า
อู้
L81 ยังว่างนะคะราคา 2,300 ค่ะ
ครับนี่ แอปพิงสวยอ่ะ
อ่ะ สวยมากตัวเนี้ย
<laughs> อยากจะ CF เองอ่ะสิ
ต้องบอกว่าเป็นงานที่แบบว่า มันแบบว่างานใหม่อะลูกค้าเนาะมันเป็นแฟชั่นเวียดนามงานเขาจะแบบว่าเทียบมือหนึ่งได้
ใช่ แล้วแบบ เทียบมือหนึ่งได้แทบจะติดแท็กเลยลูกค้า
ใช่ เนี่ย
อยากซูมให้เลยนะ
สวยมากดูเอวดิ
จริงๆอุ้ย luxury girl มากที่สุด
ราคามาแล้วนะคะพี่ขาตัวนี้ราคา 3,500 บาทนะ45 กิโลใครจะรับลูกรีวิวนะนอหนู04มาได้เลยลูกค้าขา
ได้เลยค่ะ
กระสอบใหม่นอหนู05มาได้เลย
ครับผม
งานใหม่จริงเหมาะกับลูกค้าที่เน้นงานแฟชั่นพร้อมขายไม่ต้องเอาไปทำอะไรเยอะขาเนี่ย
อุ้ย ไอพิง เวอร์ตัวนี้ขาจำใช่ไหม
มีขาแบบว่าแต่งจำได้นะคะอย่างตัวที่เนี่ยสวยลูกค้าและตัวที่น้องมอสถือก็คืองานป้ายห้อยมาด้วย
เลิศอุ้ยผ้าใหม่จริงอันนี้หนูบอกเลยลูกค้างานเอวยางยืดเอวสม็อกนะคะครับปนไปเลยค่ะกระดิ่งก็มีนะสายสไตล์สายฝอเลยก็มีออกนะคะตัวนี้ เอ้ย จำนวนตัวกี่ตัวบวกลบใจพิง
อันนี้ตีให้อยู่ที่ประมาณนะคะ60
ประมาณ
ถึง 70เนาะ
อ่ะ ประมาณ 60-70 ตัวใช
60 ถึง 70 บวกลบแล้วกันลูกค้าเพ่ราะว่าตัวนี้มันจะออกงานแบบว่าผ้าหนาขึ้นมาหน่อยนึงนะคะลูกค้าขามันจะหนากว่าปกติขึ้นมานิดนึงแต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ้โหหนาแบบงานหนาวอะไรขนาดนั้นนะคะลูกค้าขาแต่หนูอยากให้ลูกค้าโฟกัสทรงและแบบมันแฟชั่น
ใช่ค่ะ เขาจะเป็นแบบลูกฟูกอย่างเงี้ย จริง
แล้วมันผ้าใหม่มากนะคะตัวนี้
ลูกค้า ผ้าใหม่มาก
ใครไม่อยากเสียเวลาไปทำอะไรเยอะแยะลูกค้าตัวนี้หนู่แนะนำเนี่ยสวยมากขาจ้ำมีติดสไตล์สายฝอ
ใช โอ้โห งาน โอ้ เนี่ย
แฟชั่นเวียดนามเนี่ย
สวยมาก
ติงติงติงตังตังติงมาก
ติงตัง
บอกเลย นะลูกค้า
ติงติงตังตังตังติง
เนี่ยทรงสวยงานเข้ารูปอันนี้เป็นแบบว่าเหมือนขาบานๆอ่ะแล้วเข้ารูปแต่งกระเป๋าหลังอ่ะ
เอามีกระเป๋าหลังนะ
กระเป๋าแฟชั่นแล้วคือแบบว่าทรงสายฝอมาก
ใช่ ลูกค้างานคือดีมากเลยอะนะคะนี่ ลอนเล็กลอนใหญ่ลูกฟูกคือจัดหนักจัดเต็มหมดเลยแล้วก็ผ้าเนี่ยนะลูกค้าโอ้
อุ๊ยสีเขียว
สวยมาก
เขียวสวยมาก
แล้วราคา 3,500 ลูกค้าราคาดีมากเลยนะเนี่ย
ใช่
ลูกฟูกอย่างกับมือหนึ่งอันนี้หนูบอกเลยนะติดแท็กขายรีแพ็คขายลูกค้าโอ้ปังแน่นอนนี่
สวยสวยงานแบบว่าผ้าใหม่เลยนะคะลูกค้าขา
เลิศ จริง ใหม่มากเนี่ยค่ะลูกค้า
แต่ว่า ก็เหมือนเดิมนะลูกค้าเราจะแจ้งลูกค้าตลอดว่ามันก็จะเป็นงานหัวกลางหางแต่แค่ว่าที่เราเห็นน่ะแม่งแบบจากลูกรีวิวนะมันโคตรสวยเลยลูกค้าเนี่ยทรงสวยมากตัวที่มอถือ
ใช่ จริง นี่
ทรงสวยมากลูกค้างานค้าหัวกลางหางก็จริงแต่ว่าหางอยู่ไหนยังไม่เจอนะตอนนี้นะส่วนใหญ่ก็คือแบบว่าคัดงานหัวได้เยอะมากจากกระสอบ
<laughs> อ่ะ ใช่แต่
ขาจ้ำ
หอมเลยตัวนี้
ขาจ้ำขาปล่อยก็คือว่าขาทรงกันไปในกระสอบเลยนะลูกค้า
ใช่ค่ะ อาจจะมีแบบว่าตัวที่เป็นโทนสว่างอะลูกค้าสีอาจจะมีสีตกใส่นะ
ใช
อันนี้แจ้ง่ก่อนเลย
อาจจะมีติดไปตัวสองตัวนะลูกค้าขาลูกค้าต้องไปเช็คกันอีกทีนะตามตำหนิเลย
ใช่ นี่ มีกระดุม อู้สวยมากเลยอะเอวสูงตัวนี้
ใช่
โอ้ my god
ก็คือขาทั้งเอวกระดุมเอวสูงลูกค้าเอวยังยืดเอวสปอร์ตนะแบบว่างานเชือกอะไรพวกนี้ก็คือมีติดไปเลยเนี่ยทรงสวยมาก
งานไอจีเวอร์ ใช่ใช่ค่ะ อู้ สวย ลูกค้า 3,500 นะลูกรีวิวนอนหนู04แม่บ้านไหนอยากได้กางเกงลูกฟูกสไตล์สาวเวียดนามจัดได้เลย 3,500 บาทเท่านั้นค่ะนะคะนี่ออเดอร์มาได้เลยนะจริงๆตัดล็อตก็ได้อันที่ <laughs> นี่ลูกฟูกสีขาวนวลๆอย่างนี้เลยค่ะแม่ งานดีนะลูกค้าสไตล์สายฝอสไตล์สาวเวียดนะคะงาน IG ได้ นี่เอลสมงเอลสม็อกนะคะครับปนไปเลยนะจ๊ะแม่จ๋า จำนวนตัวก็ประมาณ 60-70 บวกลบนะคะพี่ เนาะ นี่งานสวยๆทั้งนั้นเลยขาแบบ
อุ้ยเนี่ยลายสวยด้วย
ส่วนใหญ่จะเป็นขาปล่อยนะคะลูกค้าจะไม่ได้แบบว่าเน้นเป็นงานขาจ้ำนะคะ แต่ถามว่ามีติดไปไหมมีติดไปนะลูกค้า
สีเขียวตัวนี้สวยมาก
นี่สไตล์แอปพิงตัวนี้ oversize มากนี่
สวยมาก เนี่ย ไซส์ใหญ่ก็มีติดไปนะคะลูกค้าขา
สไตล์ oversize ไซส์ใหญ่นี่โอ้โหเท่มาก
จำนวนตัวตามที่หนูแจ้งเลยนะหนูตีให้ประมาณ60บวกลบตัวโดยประมาณนะเพราะว่าตัวนี้อาจจะติดหนาลูกค้าโดยรวมก็อาจจะต้องไปลุ้นกันอีกทีนึงนะในกระสอบเว้นนี้น่ารักมาก
ใช่ ใช่ค่ะนี่โอ้โหลูกค้า ดูความใหม่นะแม่เอาจริง สไตล์แบบว่าคาเดเชียนมากตัวนี้
ใช่ส่วนใหญ่อะลูกค้าแจ้งตามที่เห็นนะ มันหลักๆอะมันจะออกแบบว่าสีครีมกับสีโทนดำค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่ามันจะเป็นโทนสีที่เขาใส่
ใช่
match ง่ายลูกค้าขาสำหรับงานโทนสีดำสีครีมอะไรพวกนี้ใส่กับอะไรก็คือแบบ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
match ได้ทุกอย่างนะคะลูกค้าขานี่สีม่วงตัวนี้น่ารักมากแล้วแต่งกระเป๋าด้านหน้าแบบนี้เลย
แมทได้เลย อู้ โอ้ my god นี่ลูกค้า
นะคะเอวสูงทรงสวยนะคะ
สวยมาก จ้ะ
3,500 บาทนะลูกรีวิวนอนหนู04ลูกใหม่นอนหนู05ค่ะ
05 นี่
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปงานต่อไปเลยนะลูกค้าค่ะใครจะรับตามมา
ได้เลยค่ะ
CF ย้อนหลังได้
ได้เลยค่ะ
ขอลูกเมื่อกี้